สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกครั้งนะครับเราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อไม่มีไขมันให้กับคุณอีกเช่นเคยและใน episode ก่อนหน้านี้ครับพี่วัวก็ทิ้งท้ายกันด้วยการลงทุนต่างๆนะครับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับกับชาลีมังเกอร์ใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าเป็นแนวคิดในการลงทุนอีกแบบหนึ่งนะครับที่พัฒนาขึ้นมาจากแนวคิดของเบนจามินเกรแฮมผู้เป็นเหมือนอาจารย์ของเขานะครับที่แต่เดิมนั้นเราจะสนใจแต่สินทรัพย์ของบริษัท ถ้ามันมีมากนะครับและราคาหุ้นมันถูกนะครับให้ไปซื้อมันถึงถูกเรียกว่าการลงทุนแบบก้นบุหรี่นะครับหยิบขึ้นมาสูบอีกสักนิดนึงนะครับเอาให้เต็มปอดนะครับแล้วก็ทิ้งหุ้นตัวนั้นไปแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แต่บัฟเฟตต์นะครับกลับมองว่าเราควรหันมาสนใจนะครับคุณภาพของธุรกิจนั้นมากกว่ามาดูซิว่าเขาทำอะไรมีข้อได้เปรียบอะไรบ้างนะครับมันก็จะสามารถมองออกครับว่าบริษัทไหนมีอนาคตหรือไม่มีอนาคตแล้ววิธีนี้จะสร้างกำไรได้มากกว่านั่นเองนะครับจากประสบการณ์ที่เข้าไปซื้อดิสนีย์ขนมซีแคนดี้นะครับอเมริกันเอ็กเพรสก็ทำให้พบครับว่าแบรนด์ดังๆพวกนี้นะครับที่มีอิทธิพลต่อคนอเมริกันต่างๆนะครับ มันก็มาจากระบบสื่อนะครับในช่วงที่ประมาณสักปลายยุค ศตวรรษที่ ในปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผู้คนจะต้องติดทีวีครับคนอเมริกันเนี่ยหลากหลายล้านจะก็ถึงบ้านแล้วก็จะมานั่งดูข่าวนะครับมาดูรายการทีวีแล้วก็ต้องดูโฆษณานะครับมันยังเป็นระบบแบบนั้นนะครับแล้วทีนี้แบรนด์ใหญ่ๆทำอย่างไรครับที่จะสามารถสร้างอิทธิพลนะครับหรือเข้าไปนั่งในใจคนได้นะครับก็คือเข้าไปซื้อนะครับ ad ซื้อโฆษณานะครับโค้กและก็เบียร์บัดไวเซอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทุ่มงบตรงนี้สูงมากครับจนเข้าไปนั่งนะครับอยู่ในใจลูกค้าได้สำเร็จแล้วก็ครองส่วนแบ่งการตลาดได้พอทุ่มงบเยอะนะครับก็สามารถครองใจคนได้ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วิธีการนี้ถ้าเปรียบเทียบกับแนวคิดคูเมืองของบัฟเฟตต์เดิมนะครับเขาก็จะบอกว่ามันเปรียบเหมือนเรามีคูอยู่แล้วใช่ไหมครับมีคูเมืองล้อมปราสาทเอาไว้อยู่แล้วป้องกันคู่แข่งอยู่แล้วนะครับพอเราซื้อ ad เข้าไปอีกนะครับมันก็เหมือนกับการโยนฉลามแล้วก็จระเข้ปล่อยลงไปเพิ่มนะครับให้มันยาเข้าไปอีกนะครับที่คู่แข่งนั้นจะเข้ามาตีเมืองนั้นให้แตกได้นะครับแต่ว่า จุดสังเกตมันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้จะมีแบรนด์สินค้ามากมาย โอ้โห มีเรียงกันในตลาดเต็มไปหมดเลยครับ แชมพู สบู่ ยาสีฟันนะครับ เบียร์ น้ำอัดลมนะครับ ขนมเต็มไปหมดเลย แต่ทีวีช่องใหญ่ๆนั้นก็จะมีอยู่เพียงแค่ สาม ช่องเท่านั้นนะครับ ในยุคนั้นนะ ก็คือ เอ บี ซี เอ็น บี ซี แล้วก็ ซี บี เอส แบรนด์ต่างๆก็จะต้องยอมจ่ายให้กับช่องพวกนี้ครับ เพื่อที่จะโฆษณาช่องต่างๆเหล่านี้ก็มีอำนาจสูงครับ กำหนดราคาได้นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ก็เป็นเหตุให้บัฟเฟตต์ตัดสินใจซื้อหุ้นสื่อครับ เขาก็เลยซื้อหุ้นสื่ออย่าง Washington Post นะครับ ที่เป็นหนังสือพิมพ์ แล้วก็ยังไปซื้อหุ้นสื่ออย่างพวกบริษัทผลิตโฆษณาใหญ่ๆ อย่าง Ogilvy ด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณสักปี หนึ่งเก้าแปดห้า ช่วงนั้นเขาก็เป็นหนุ่มใหญ่ละ อายุ ห้าสิบ เศษๆแล้วนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ได้ ก็ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ครับ ด้วยการเข้าไปซื้อสถานีทีวีท้องถิ่นนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่สนใจ แต่เขามองว่านี่คือเหมืองทองนะครับ เหมืองทองกันเลยทีเดียว บัฟเฟตต์มาเล่าในภายหลังครับว่ามันเป็นกิจการที่ดี ผู้บริหารก็เก่งครับ ยอมจ่ายแพงหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อได้ถือหุ้นเหล่านี้เอาไว้ แล้วก็ยังกล่าวอย่างติดตลกไว้ด้วยครับว่าถ้าเบนจามินเกรแฮม อาจารย์ของเขารู้ว่าไปซื้อหุ้นแพงขนาดนี้แล้วก็เขาไม่เก็บผมเอาไว้แน่เลยนะครับ
ถ้าคุณอยากจะลงทุนเก่งและประสบความสำเร็จ แต่ยังไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นอย่างไร คอร์สนี้คือคำตอบสำหรับคุณ อุปสรรคใหญ่ของคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนก็คือ ไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหน โลกแห่งการลงทุนนั้นกว้างใหญ่ และมีวิธีหลากหลายมาก ถ้าต้องไล่หาความรู้เองทั้งหมด คงเสียเวลานานนับเป็นเดือน หนังสือสอนลงทุนคือจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด นักลงทุนเก่งๆทั่วโลกต่างเคยนั่งศึกษาความรู้จากหนังสือหุ้นระดับคลาสสิกมาแล้วทั้งนั้น แต่แทนที่คุณจะไล่ตามหาหนังสือเหล่านั้นให้ครบ ค่อยๆย่อยตัวอักษรหลายพันหน้ากลั่นออกมาเป็นความรู้ คอร์สนี้จะขออาสาทำสิ่งเหล่านั้นแทนคุณเอง เราได้รวบรวมมาแต่แก่นแท้ของหนังสือลงทุนหุ้นที่ดีที่สุดในโลก กลั่นกรองมาแล้วแต่เนื้อหาเน้นๆ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่ต้องเสียเวลาอ่านเอง ไม่ต้องจดโน้ตทำสรุปเนื้อหา เพราะเราทำทั้งหมดนั้นแทนคุณ สมัครเลยวันนี้เพียงกดลิงก์ที่ด้านล่าง พร้อมรับส่วนลดในราคาพิเศษได้เลย
แต่ทำไมนะครับบัฟเฟตต์ถึงยอมจ่ายนะครับ เพราะเขามั่นใจครับว่าคุณภาพที่ธุรกิจนั้นมีนะมันสำคัญกว่าราคาหุ้นที่มันเกิดขึ้น ถึงแม้จะราคาหุ้นจะแพงสักนิดนึงนะครับ แต่มูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นนะมีมากกว่านะครับ แล้วมันยังมีข้อได้เปรียบอื่นๆอีกเยอะนะครับ เปรียบเหมือนมีคูเมืองที่แข็งแกร่งมากนะครับ หุ้นแบบนี้ปล่อยไปไม่ได้ ไม่ซื้อไม่ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เลยกลายเป็นหัวใจนะครับของการลงทุนแนว วี ไอ นะครับ เป็นการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ซึ่งเมื่อเวลา ผ่านไปนะครับกำไรที่มันโตขึ้นมาเนี่ยแหละมันจะดีกว่าราคาหุ้นที่เราจ่ายไปตอนแรกมากนะครับมันจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆจนไปสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับนักลงทุนก็ต้องเปลี่ยนวิธีลงทุนตามนะครับเหมือนที่ตอนนี้บัฟเฟตต์ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเข้าใจเรื่องนี้แล้วครับว่าวิธีลงทุนแบบอาจารย์ของเขาอย่างเบนจามินเกรแฮมนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับยุคสมัยนี้อีกต่อไปนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับเหตุการณ์เดิมๆก็วนหมุนเวียนเปลี่ยนกลับมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ระบบเศรษฐกิจเปลี่ยนไปมากครับคูเมืองแบบเดิมๆนะครับก็เริ่มอ่อนแอลงวิธีประเมินมูลค่าหุ้นนะครับที่เคยใช้ได้ผลในยุคก่อนหน้านี้นะครับก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วเริ่มจะจับทิศทางของหุ้นในยุคดิจิทัลแทบไม่ทันนะครับปัญหามันก็เกิดขึ้นจากหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในเรื่องแรกนั้นก็เป็นเรื่องของการล้มตายของสื่อนั่นเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสักช่วงปลายยุค แปดสิบ ครับมันมีการเข้ามาถึงของเคเบิลทีวี แต่เดิมนั่นนะเราจะมีช่องทีวีใหญ่ๆเพียงแค่ไม่กี่ช่องมีแค่ประมาณสามช่องเท่านั้นเองแต่พอมีเคเบิลทีวีเกิดขึ้นมีบทบาทมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับจากเดิมมีน้อยช่องก็มีหลายช่องพอมีหลายช่องคนดูก็เลือกได้เต็มที่มากขึ้นเริ่มมีช่องที่เจาะตลาดเฉพาะกลุ่มนะครับ niche market ลงไป ลงไปอีกนะครับเช่นช่องทีวีที่ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งบ้านการทำสวนโดยเฉพาะ ทีนี้ ad ก็เลือกเข้าง่ายเลยครับสินค้าพวกต้นไม้ทำสวนเครื่องตัดหญ้าเข้าได้อย่างตรงไปตรงมามากขึ้นให้นึกภาพตามสิ่งที่ Google กับ Facebook ทำสมัยนี้ก็ได้นะครับการเกิดขึ้นมาของเคเบิลทีวีก็เป็นแบบนั้นเลยทีนี้เกิดอะไรครับสื่อเดิมก็เริ่มแย่ลงเพราะว่าการที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงกว่าแบบนี้นะครับนอกจากจะได้ผลที่ดีกว่าแล้วแถมยังจ่ายในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะครับแล้วการเข้ามาของอินเทอร์เน็ตก็ไปทำลายนะครับสื่อสิ่งพิมพ์แบบดั้งเดิมเสียยับเยินกันเลยทีเดียวแต่เรื่องนี้ต้องชมครับความเฉลียวฉลาดความแบบไหวพริบและการปรับตัวที่รวดเร็วของทั้งบัฟเฟตต์และมังเกอร์เพราะว่าพวกเขาสองคนก็มองเห็นปัญหานี้เช่นกันนะครับก่อนที่สื่อจะล้มตายไปนะครับก็มีการขายหุ้นสื่อทิ้งไปนะครับในประมาณสักปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เจ็บตัวนิดเดียวครับก็คือกำไรลดลงไปนั่นแหละแต่ก็ได้กำไรมาแล้วมากเลยทีเดียวปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาก็จะไปเกิดขึ้นกับหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือในกลุ่มการเงินการเข้ามาของโลกดิจิตอลนั้นเข้าไปเปลี่ยนเรื่องราวนี้มากครับเพราะว่า แต่เดิมนะครับหุ้นในกลุ่มการเงินนั้นเป็นหุ้นในกลุ่มที่มีข้อแม้เยอะครับเวลาเราจะไปทำธุรกรรมอะไรนู่นนี่นั่นน่ะมันมีข้อแม้เยอะไม่สะดวกสบายครับในยุคสมัยก่อนแถมข้อสำคัญเลยนะมันยังเก็บค่าธรรมเนียมสูงมากด้วยว่ากันว่าค่าธรรมเนียมที่ชาวอเมริกันต้องจ่ายต่อเดือนนะครับให้กับพวกแบงก์พวกอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับที่เป็นเกี่ยวกับการเงินมันแพงกว่าค่า Subscribe Netflix รายเดือนในตอนนี้เสียอีกนะครับมันก็เปิดโอกาสให้กลุ่มบริษัทเทคหน้าใหม่นะครับเข้ามาช่วงชิงพื้นที่นี้เอาไปได้นะครับพอปัญหาต่างๆเนี่ยมันมันมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับสื่อล้มแบรนด์ใหญ่เริ่มโตช้าแล้วนะครับแล้วก็การแข่งขันด้วยแบบ อินเทอร์เน็ตนะครับและดิจิตอลเนี่ยเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆทีนี้บริษัทหลายแห่งนะครับเราอาจจะเห็นเหมือนกับว่าเขามีราคาหุ้นที่ถูกลงนะครับแต่จริงๆแล้วนั่นน่ะที่ถูกลงนั้นน่ะมันเป็นเพราะพวกเขานั้นมีอนาคตที่ไม่ค่อยสดใสเหมือนในยุคก่อนหน้านั้นเหมือนเคยแต่หุ้นในอีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มเทคโนโลยีกลับดูแพงมากเลยครับเมื่อเทียบกับอัตราส่วนราคาต่อกำไรในปัจจุบันนะครับแล้วพวกเขาก็สร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาลนะครับให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับทำไมการลงทุนแบบ วี ไอ หรือเน้นคุณเน้นคุณค่าเนี่ยถึงตามบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ๆเหล่านี้ไม่ค่อยทันนะครับในมุมมองของพี่วัวพี่วัวมองแบบนี้ครับว่ามันเป็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัย มันเหมือนเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในยุคของเบนจามินเกรแฮมนะครับแล้วก็ถัดมาในยุคของวอร์เรน บัฟเฟตต์ในยุคของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น เศรษฐกิจอเมริการุ่งเรืองครับแล้วก็เสถียรมากแต่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับอย่างเช่นถ้าให้ถ้าให้เปรียบเทียบนะในปีประมาณสัก หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับที่วอชิงตันดีซีมีหนังสือพิมพ์เป็นร้อยฉบับเลยครับแต่ผ่านมาเพียงแค่เจ็ดสิบปีเท่านั้นนะครับประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เหลือเพียงแค่วอชิงตันโพสต์เท่านั้นเอง ในช่วงปลายยุค ห้าสิบ นะครับสินค้าหลายอย่างครองตลาดได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ทุ่มเม็ดเงินโฆษณาลงไปนะครับผลิตสินค้าให้ได้มากๆแล้วก็กระจายไปสู่มือผู้บริโภคแค่นี้คู่แข่งก็เข้ามาสู้ยากแล้วนะครับทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปจากตอนนั้นหมดแล้วนะครับส่วนหุ้นเทคที่บัฟเฟตต์จะถือเอาไว้นะครับจริงๆนะที่ถือไว้มากๆจริงๆก็มีแค่ Apple นะครับแต่หลายคนนั้นนะครับก็ยังมองว่า Apple นั้นไม่ใช่บริษัทเทคซะเต็มประดานะครับก่อนหน้านี้อาจจะดูเหมือนใช่แต่ตอนนี้เริ่มมีเครื่องหมายคำถามมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยต้องยอมรับครับว่าในอีกมุมหนึ่งก็มีคนมองว่า Apple น่ะเน้นจะขายสินค้าเหมือนบริษัทยุคเก่าเลยครับก็คือผลิตสินค้าออกมาแล้วก็ขายผลิตสินค้าออกมาแล้วก็ขาย นะครับ ถ้าเมื่อไรก็ตามถ้าคนมี iPhone กันหมดแล้ว จะขายเครื่องใหม่อย่างไรล่ะครับ เพราะว่าของเดิมยังใช้ได้ดีอยู่เลย ของใหม่ไม่ได้ดีกว่าเดิมเท่าไหร่ ไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ได้มีการขยายตลาดใหม่ๆ มันทำให้หุ้นอย่าง Apple นั้นเหมือนโตเต็มที่แล้วนะครับ แล้วไม่น่าจะโตแบบพุ่งพรวดไปกว่านี้มากเท่าที่ควร แต่บริษัทเทคอื่นๆนะครับ เขากำลังพัฒนาและก็ขยายตลาดใหม่เยอะขึ้นเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Facebook Netflix พวกนี้โตไวมากครับ แล้วมันจะแปลกอะไรที่คนสูงอายุอย่างบัฟเฟตต์หรือมังเกอร์จะเริ่มตามไม่ทัน เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาเลยตลอดชีวิต ดังนั้นนะครับ ยุคนี้อาจจะเป็นอีกยุคหนึ่งครับที่แนวคิดของบัฟเฟตต์นั้นอาจจะเริ่มใช้ไม่ได้ผล เหมือนที่เขาเคยเป็นมาก่อนในอดีตนะครับ ตีกันเองนะครับ ระหว่างแนวคิดของตัวเองนะครับ ที่เริ่มมั่นใจได้ว่าเราไม่ควรมองแบบอาจารย์ของเขาอย่างเบนจามินเกรแฮมเนาะ เราไม่ควรสนใจแต่สินทรัพย์ของบริษัทเพียงอย่างเดียวละ เรามาสนใจกันที่ธุรกิจดีกว่าว่าเขาทำธุรกิจอย่างไร มีคุณภาพดีเยี่ยมแค่ไหนนะครับ มีคูเมืองที่แข็งแกร่งขนาดไหน ตอนนี้เองนะครับ ก็อาจจะถึงเวลาแล้วที่จะต้อง move on ครับ move on จากการลงทุนแนว วี ไอ แบบ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แบบเบนจามินเกรแฮม ที่เคย move มาถึง สองจุดศูนย์ แบบ วอร์เรน บัฟเฟตต์ และตอนนี้อาจจะต้องก้าวไปสู่ วี ไอ แบบ สามจุดศูนย์ ในยุคที่เราต้องรับมือกับหุ้นเทคโนโลยีที่เติบโตเร็วแบบมากๆกันแล้วนะครับ แล้วเรามาติดตามเรื่องนี้นะครับ ใน episode ถัดๆไปนะครับ มาติดตามชมกันได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังย้อนหลังนะครับ อยากจะไล่ฟังให้ครบทั้งซีรีส์เลย พี่วัวก็แนะนำให้ไปไล่ฟังตั้งแต่ยุคของ วี ไอ หนึ่งจุดศูนย์ ของเบนจามินเกรแฮมกันก่อนเลย ฟังกันเพลินๆ ยาวๆ จะได้เข้าใจประวัติศาสตร์การลงทุนแนว วี ไอ ที่เน้นคุณค่านั่นเอง และนี่ก็คือคอนเทนต์ที่พี่วัวนำมาฝากกันในวันนี้ แล้วเราพบกันใหม่ใน episode ถัดๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ